สวัสดีครับ คนที่เกิดราศีลัคนาราศีเมษนะครับประจำช่วงครึ่งเดือนหลังฮะเดือนธันวาคมครับเอาละฮะโดยภาพรวมนะฮะคุณอาจจะรู้สึกว่าเบื่อเบื่อเซ็งๆหน่ายๆนะครับผมในช่วงที่ผ่านมานะครับแต่ว่าในช่วงจังหวะตอนนี้ครับความเบื่อความเซ็งความใหม่ของท่านนะฮะเริ่มลดน้อยถอยลงไปนะครับอะไรก็ตามทีที่รู้สึกอึดอัดไม่ได้ดังใจนะครับในช่วงที่ผ่านมาจะมีแนวโน้มของการเปลี่ยนแปลงในทิศทางที่ดีขึ้นครับในช่วงครึ่งเดือนหลังของช่วงเดือนธันวาคมนี้อย่างแน่นอนครับอาจารย์ขอการันตีเลยนะครับ และบางท่านบอกอาจารย์อยากทำบุญไหว้พระนะเสริมมงคลชะตาชีวิตนะครับช่วงนี้เนี่ยก็เป็นช่วงเทศกาลของการท่องเที่ยวเดินทางด้วยนะฮะคุณมีโอกาสนะครับทำบุญไหว้พระสักการะสิ่งที่เป็นมงคลนะครับสิ่งนี้จะนำพาสิ่งที่เป็นมงคลนะฮะเสริมดวงชะตาชีวิตของคุณเนี่ยหลังจากนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอนครับ